ไปใส่รองเท้าเร็วใส่รองเท้า ใส่รองเท้า ไอ้นี่เดินตามทีหลังพี่ไปเร็ว ไปเร็ว ไหน โอ้ย มาอีกแล้วเดี๋ยวน้าไปรองเท้ามาให้ สวัสดีค่ะน้องไอริน ไอรินจ๋า สวัสดีจ้ากันเลย โอ้ย ไปสอบรถของเล่นมาให้ครับ เห็นอยากได้ของเล่นมาเล่นก็เลยไปสอบมาให้เล่นก่อน ให้ลองเล่นว่าสิมักแบบใดเนาะ นั่นน่ะค่อยสั่งให้ใหม่ นะว่าเบิ่งน้องไก่ครับว่าน้องไอรินสิ เล่นไปจังใด มาเช้าอ้ายเพิ่นมาเล่นน้ำได้แผลอ้ายเพิ่นเลยบ่มาเล่นแล้วอ้ายเพิ่นได้แผลไปมีเลือดซึมออกหน่อยๆเนาะ หน้างอแงก็เลยเข้าไปในเฮือนละน้องไอรินก็เลยได้มาเล่นคนเดียวครับ เอ้าเล่นยังสิเตะ เล่นอย่างนี้เหรอคะ ไม่ใช่มั้ง ฮะ ฮะ เอ้ยมันจะล้มมันจะล้ม เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ เขาต้องขึ้นนั่งคว่ำข้างบนไม่ใช่เหรอ เนี่ย ที่หลาบ่มักรถมาบ่ลูก รถม้าไม่ชอบเหรอคะ ไม่ไม่ไม่หมุนล้อเล่น ต้องขึ้นนั่งข้างบน นี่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  นั่งบนนี้ ขึ้นนั่งข้างบนค่ะ นั่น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 คือสิเก่งแท้ ขาเหียนเหียนนี่คือสิเก่งแท้ เปิดเพลง <laughs> ไปสิมาเอากล่อง หืม ขาเหียนเหียนนี่สิมาขึ้นขาคอมไปหาจับขึ้น ไปละ มาเล่นรถเร็วมาเล่นรถก่อน กลับมาค่ะกลับมา หนูเอารถมาไหม ชอบแบบไหน เปิดเพลงแล้วเอาเปิดเพลง เปิดเพลงตรงไหน ไม่เอามือเข้าปากเอามือออกมาเอามือออกมา ไม่สวยเลย เด็กเอามือเข้าปากไม่สวยเลยเปิดเพลงเปิดเพลงก่อน เปิดเพลงก่อนเลย อ่ะเปิดเพลง โอ้ยแลบลิ้นคนนะ ถ้าเบิ่งคนขี้ดื้อครับมันเนี่ย เฮ็ดเป็นเมื่อซุแนวหากบ่เฮ็ดบอกหยังบ่เฮ็ดจักอย่าง แต่ว่านั่งกินข้าวก็ไปนั่ง วนพาข้าวก่อนหมู่ เมื่อวานให้ไปเอื้อนได้มากินข้าวก็ไปเอื้อนครับ เอื้อนตามเสียงเพิ่นน่ะเนาะ นั่นปะมัมมัมเพิ่นว่า ไม่ล้มลงแบบนี้ไม่ให้เล่นล้อค่ะ เปิดเพลงละ อ่าทานหมดแล้ว ฮะ อากาศยามเช้าครับ เริ่มเย็นมากแล้วเนาะ ลมพัดวีวีอากาศก็เย็นแล้ว พากันออกมาย่างเลยทั้งนอกครับ หยุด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  อ่ะกลับขึ้นกลับขึ้น กลับไปแล้ว เนี่ยเพื่อจะมาเล่นตลก ไม่ได้ค่ะ นี่ใครขึ้นขึ้นยังไง ขึ้นยังไงขึ้นให้ดูหน่อย กวน บอยานโต๊ะ อ่ะ จับจับจับข้างนี้จับข้างนี้จับนี้ ขาไม่ต้องเหยียบข้างหน้าค่ะ อืมนั่ง เปิดเพลง เปิดเพลงยังไง <laughs> เปิดเพลงยังไงเปิดเพลงค่ะ เออ เอ้า เห็นไอ้ขี่ครับเห็นไอ้นานฝ่าเพิ่นขี่มาเสาแล้วอยากขี่น้ำไอ้ อืม ไอ้นานฝ่าก็เลยได้แพ้แล้วก็เลยบ่มาเล่น เจ้าค้าขึ้นปานเก่งเนาะครับ เออ ฮะ เห็นไหม ดูนดูน ไม่ไม่แลบลิ้น <laughs> มามัมไหมคะ อะไรไปมามัมไหม พามีมามัมปะ เรียกมามีมามัม ไปเลย มามีมัมมัม มัมมัมครับมามี แปดโมงครึ่งแล้วจะเก้าโมงแล้วค่ะ ไปลงรถไปมามัมไป ลงรถค่ะ อ่า ลงได้ไหม นี่ลงแบบนี้โอเค ไปเราไปนี่แหละไปหาพี่ไปหามามี่ไป มามี่อยู่ไหน มามี่อยู่หลังบ้านเหรอคะ อ่าไปแล้วมันว่าสิมัมมัม ไป มาค่ะ เรียก เอฟ ซี เลย เรียกคุณลุงคุณป้าเลยมัมมัม เอา ไปเลยแบบนี้ เขาในเฮียนเหรอครับ เขาในบ้านเลยนะ เรียกด้วยมามา เรียกยังไง มามายังไงคะ <laughs> บ่เห็ด ฮะ ไม่เข้าไปนะไม่เข้าไปนะมันแคบนะ ไปหามิมี่ไป มัมมัมไปเข้าห้องไป ไปเข้าห้องไปมัมมัมไป เข้าห้องไปเอามัมมัมเร็ว ไปแล้วครับ ถอดรองเท้าก่อนค่ะ ถอดรองเท้าก่อน โอ้ถอดรองเท้า หนูจะถอดรองเท้าค่ะ รองเท้ากันค่ะอ่ารองเท้าก่อนนะ อึ๊บอืม ไปเข้าห้องเลย ไปพาคุณลุงคุณป้าเข้าห้อง เอามามัมค่ะ ไปถือเข้าห้องด้วย เออเอาเก็บไว้เอาเก็บไว้ เอาเก็บไว้ไปเอามามัมในห้องเร็ว เจ้าของเอาลงมาเจ้าของก็เอาขึ้นเก็บแล้วเนาะ ไป เอาไปมามัม มามัมไอรินอยู่ในห้องนะ อยู่ในห้องอยู่ในห้อง ไปเข้าห้องตัวเองเลย ไปค่ะ เอามามา เปิดประตู เปิดประตูมามี่อยู่ไหน
จ๊ะเอ๋
นี่มามี่มาเอามามัมให้หนูแล้ว
คุยกับลุงอยู่
หืม เอาพี่ประตูเลย
เปิดให้ป๊าป๊าหน่อย
เปิดก่อน
เปิดให้ป๊าป๊าเข้ามาก่อนไม่มีเรื่องอ่ะ อะไรมีไม่มีเรื่องโอ้ตตตตตตต
หืม
คุยกับลุงอยู่
กำลังแต่งเขาให้น้องไอรินครับ
ลุงก็ว่าลุงก็ว่าคุยกับผัวเราบอกว่า เฮ้ยลุงก็เกรงใจ
หอมไหมคะ
ลุงก็เกรงใจน้องเขยเพิ่นเนาะ
ไปเรากินข้าวข้างนอกกัน
เรื่องอีกแล้ว
อ่า
เอาอะไรถุงยาเหรอ
เอายาไหม
หาป้าให้อ่ะเอาเอานี่ใส่ด้วย
เพิ่นเสียถุงยาครับเพิ่นเสียถุงยาถุงยาเพิ่นอยู่ด้านบน ในชี้ก่อนชี้ก่อนถุงยาอยู่ไหน
ชี้ก่อนบอกว่าป้ายาอยู่ไหนคะ
ถุงยาลิ้นอยู่ไหน
ยาอยู่ยาลิ้นอยู่ไหนลูก
อืม
อ่า
เอาลงมาให้ค่ะ นี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณป้าป้าก่อนปรบมือก่อนดีใจปรบมือ
เอาลงมาแล้วลูกเอาลงมาแล้ว
แล้ว ยังไงสีชมพูนี่ สีกระแดกกระแด
ว่าเอาว่าเอาอันนะนี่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 
อ่ะ
เอาไหนเอานี่นะ
ซาร่า ผู้ใดอาบน้ำแต่เช้าให้
เขาอาบน้ำล้างหน้า อ่าเขาก็บ่ค่อยอยากกินหรอกบอกเทินกินนมมากเลย
ตั้งแต่กินโฟร์โมดวันนี้บ่อยากกินข้าวใส่ผ้ากันเปื้อนให้แต่เก้ากับบ่ใส่บ่ให้ใส่ดึงเอาจนว่าคอจนแดงอ่ะแม่เลยบ่ใส่ให้เปื้อนกะยา
เราจะมาถ่ายบรรยากาศแต่เช้าเลยครับไอ้ไอ้ผัดเลือดออกก็เลยบ่ได้ถ่าย <laughs> ข้ามาหาผัดเตือติดแผลให้ไอ้อยู่
มาตัวว่าอันยุงกัดก็ว่า
อืมผัดเมื่อวานสั่งจะสิให้เนาะ
อ่า อ่านี่ดูดูลูกโปะมัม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  good boy ดูดูอันนี้ทำไมเป็นสีนี้ลูกอ่า
อืม มัมมัมกินข้าวลูกจะได้อาบน้ำเอาอะไรคะไม่เอาเอาโดเรมอนเหรอ
เอาอะไรคะเอามาติดใส่นี่
นี่ ติดให้เลย
เอาอีก
เอาอีกมีสองอันเนาะ
<laughs>
อ่ะเอาตรงไหนล่ะ
โอ้ยเขียนลูกหมดกัด
ตรงนี้ นี่ติดตรงนี้โอเค
อ่า อืมบ่ได้เบิดกับบ่เซา บ่มีแล้ว
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว หมดแล้วเอานี่
จั่งซี้ล่ะกินข้าวแต่ละมื้อ
คอนั่นคอนี่
<laughs> หาเพิ่นนั่น มึงแขนหมดกัดเป็นตุ่มเป็นนั่นเลย
อืมไข่เศร้าแล้ว อร่อยไหมคะ กินเราจะได้กินยา
จ้า
กินนะฉันว่าเรื่องยาครับ
ขอบคุณค่ะ
จะกินอย่างเดียวเด้อ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยกินยา อ่ากินรีบกินข้าวก่อนค่ะบ่อยากกินข้าวแล้วผู้สาวแหม
อืม
ยกกินข้าวเหนียวเองแล้ว บ่อยาก
ข้าวเหนียวก็กินเองข้าวเจ้าก็อยากกินน้ำ
บ่อยากกิน บ่อยากกินข้าวเหลวแล้วอยากกินข้าวเหนียวแล้ว
<laughs>
มีคุยกับยายอยู่ข้าวมันก็เลยเย็นแล้วอ้าว
ไอรินจ๊ะ หัวไปกับหัวก็หิวหัวก็คิดว่ายางมา
คุยทางบ้านอยู่ห้องก็ได้ช่วงนี้ก็เป็นยุ่งๆ
อ้ามแล้ว
แม่หมอก็ว่าอยากให้เฮ็ดภายในสามมื้อ
เฮ็ดอันใดก็เฮ็ดที่ว่าเฮ็ดเนี่ย
แก้นว่า อันนกมาตายอยู่หน้าเรือนหั้นเด้ว่านกไก่นามาตายหน้าเรือนว่ามันเป็นลางมาบอกลางสังหรณ์ลางร้าย
อืม
มันสิเกิดเหตุภายในเรือน บ่รู้ว่าสิเกิดหยังแต่ว่าบอกว่าเกิดเหตุเหตุร้ายก็เลยต้องได้แก้แต่ว่าเพิ่นแนะนำให้แก้สามมื้อแฮ่งดีแต่ว่า
จ้ะ
ฮอด บ่แล้วเรือนยายเทื่อ ให้แล้วเรือนยายเฒ่าก่อนจั่งซี้น่ะแหมจึงสิเฮ็ดได้เพราะว่ามันพระ พระอยู่วัดเดียวกันเราบ่เฮ็ดมื้อเดียวกัน
จ้ะ
ให้เฮ็ดแก้เรือนนั้นก่อน คือจั่งแม่อั่นตอนแม่ของตายก็นกนกอั่นคือคล้ายๆคือนกแก้วล่ะมาไล่จับหัวของจนว่าของแบมือใส่ว่ามันคันแม่นแม่ก็ลงมาอยู่มือนี่มันเลยมาอยู่มืออีหลีนะ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันบ่แม่นอันนั้นมันมาตายอยู่อยู่หน้าทางขึ้นบันไดนกไก่นาตัวบักใหญ่ตัวบักตุ้ยจั่งใดจั่งมาตายอยู่นั่น
จ้ะ
ยายเพิ่นก็ย้านเพิ่นแฮ่งคิดหลายบัดนี้ก็เลยว่าเออเอาแต่เพิ่นเชื่อเอาแต่มันหงก็เชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่เนาะอันนี้ก็ได้
เฮ็ดให้เพิ่นสบายใจแล้วเพิ่นอยู่ไกลเรา
เฮ็ดให้เพิ่นสบายใจ ก็เลยแบบ
เจ้าของก็บ่ค่อยได้กลับไปหา
แม่น ก็ได้แต่เงินล่ะอยู่ไกลก็ได้ได้แต่ช่วยแต่เงินเพราะว่า คันกลับไปก็ จั่งซี้ล่ะเนาะกลับไปเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดแบบมือพร้อมมือนั่นแหม น้องก็สิได้กลับแล้ว
จ้ะ
ทีแรกอันไปวัดเนาะบ่ทันได้ไปเบิ่งเสื้อเทื่อไปวัดไปบอกยาท่านยาท่านเลยว่า
อืม
ยาท่านสิไปอั่นสิไปยามเรือนเด้ออันยามเรือนนั้นต้องมีผ้าขาวจังหัน
จ้ะ
กับอันคู่สังฆทานหนึ่งคู่แต่ว่า เพิ่นว่าให้ดีให้สุดรดน้ำสุดเรือนใช่ไหมก็เลยว่าสิเฮ็ดบุญเรือนพร้อมเลยพร้อมนะ
จ้ะ
เฮ็ดให้ยายเฮาอยู่เรือนนั่นล่ะแต่ว่า บัดนี้เพิ่นบ่คักใจอีกพาวัดยังบ่คักใจยังเอาเสื้อไปเบิ่งหมออีกหมอเองว่าบัดนี้เฮ็ดภายในสามมื้อตายแล้วบัดนี้นอนบ่หลับแท้
เฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะเทิงค่าวันศีลวันหยังก็เฮ็ดบ่ได้อีก
ทางค่าวันศีลนี่ทางอันวันศีลเนี่ยมื้อนี้ก็ขึ้นเรือนแม่แม่นายจังซี้นะแม่นายใหญ่ขึ้นเรือนหลังใหญ่ๆหั้นน่ะ
จ้ะ
ขึ้นเรือนแม่นายใหญ่แล้วแล้ว เรือนแม่เฒ่าบัดนี้จ้าจะกินเนาะ เรือนพ่อตาดีแล้วเรือนพ่อตาดีจังจะมาเรือนเจ้าของแหม
กินข้าวมาก่อนกินข้าวมาก่อน จ้ะ
จักแม่นโหมมือเดียว มีแต่เรื่องของก็คุมหลายอันของก็ได้อยู่ไกลจ้ะอ้ายเลยฮักมาอยากค่อยกินไหมให้กินมา
กินยากันบ่
อ้าย อ่ากินกินนิดเดียวนะอ่า
อยากกินยาเพิ่นหาวกินยาเด้อครับบ่แม่นหยังเดะ
อ้ายเลยฮักมาว่าบ่ต้องคิดหลาย
จ้ะ
แล้วว่าการอัน เพิ่นเลยถามหงว่าการที่หงส่งเงินมาบ้านอัน อันหกล้านเทื่อนี้นี่อันได้ ลมน้ำผัวดีแล้วว่าเพิ่นย้านแบบย้านเราผิดกันนะแม่เพราะว่า ก็ถามหรอกก็ไม่คันว่ามีแต่เงินอันแต่เงินไอ้ทีมนั่นล่ะของเราจังซี้บ่แม่นเงินเราหรอก <laughs> อ้ายก็เกรงใจน้องเขย
อืม
อ้ายว่าคันอ้ายมีก็ทางนั้นมีก็บ่ยากดอกทางนั้นก็หาก็แล้วงานก็เลยว่าบ่เกรงใจเราก็ลมกันคักแล้วก็เช้าน่ะโอนไปให้
จ้ะ
อ้ายก็ย้านหงโอนเงินบ่บอกอ้ายหงเฮ็ดบ่เป็น
โอนบ่ได้ดอกก็มีแต่สบายโอน
เฮาย้านอัน ก็เห็นข่าวล่ะย้านเป็นคือในข่าวเนาะอ้ายก็ได้ย้านที่ว่าครอบครัวอั่นแตกแยกญ้อนอันเรื่องเงินจั่งซี้น่ะแหม
จ้ะ
อ้ายก็เป็นห่วง หงว่าหงเฮ็ดบ่เป็นดอกก็อ้ายหิมบ่เฮ็ด <laughs> บ่ต้องห่วงเรื่องเงินแต่หงเฮ็ดบ่เป็น <laughs> จ้ะสองแสนจ้ะ
น้ำแข็งมันมาเอาเงินค่าน้ำแข็ง น้องไอรีนกินข้าวนะป๊าป๊าไปทำงานก่อนนะ ทำงานช่วยทางร้านก่อน
พาไปทำงาน
กินข้าวเสร็จแล้วหนูอาบน้ำนอนนะคะ
ได้ยินไหมป๊าป๊าบอก
มานะหันมา
เรื่องนอนนี่บ่ค่อยได้ยินเด้
หันมา จ่ายไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าจ้า
นะจะได้กินยาจึงว่ายอมกินข้าว
บ๊ายบาย เพิ่นแค่เพิ่นบ่แค่ยาเนาะเพิ่นอยากกิน
ให้กินซุมื้ออ่า กินกับมันเป็นยา อันนั้น
เส้นทานเล็ก
จ้ะโรงพยาบาลให้กิน
อืม
นั่นนั่น
อืม
โต กินข้าวเก่งจังวะ
อืม
รอจนว่า <laughs> อ่า
กินข้าวเก่งจังวะ
หือ อะยองอ่ะ บังบังบังเอื้อยหรืออายมานำบ่นั่น เอื้อยบ่ อันผู้หญิงบ่ผู้ชายอันผู้อายเพิ่นอยู่รถผู้หญิงหรือผู้ชาย อันผู้อันกินข้าวมาละสามไข่
ไอเลน ไอเลน คุย
พิธีขนของ กินนิ้วเหรอ
เอายาค่อยกันนะ
เอานั่น
เอายาค่อยกันนะ
ไปแล้วลูกไปแล้วอยากหยอก
เราสะดงแข็งไปแล้วลูก
อยากหยอกเพิ่นอยากมีเอื้อยอยู่ในรถเอื้อยก็ ถ้ามันน่านำนั่นล่ะ
อ่ะบ๊ายบายเลยบ๊ายบายคุณลุงคุณป้าเลยไอเลนจะขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะกินข้าวเสร็จแล้ว
<laughs> เอา
เอายังอีกวะนี่
โหนตัวใหญ่ๆอยู่ฟ้า
โอ้ย ไม่เอา มันอยู่สูงแล้วไม่เอามาติดดอกไม่มีที่ติด
ม
ไม่มีที่ติดลูก
มเอาเอา อาบอาบอีกคำสุดท้ายแล้ว
อ้ามก่อนอ้ามก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าไปเอาติดให้
อาบเราจะพาอาบน้ำละ นะอาบน้ำใส่ชุดแขนยาวหนาว
อื ม
มามิอุ้มมา
โอ้ยเขียดเลย เอาไปเอามาให้ไปเอามาให้
ลูกสาวผู้ใดก็เป็นจังซี่ อยู่ตรงไหนล่ะ
อ่ะติดตรงนี้
ว้าว ว้าว ตัวใหญ่จังเลย
อ่ะติดตรงนี้
อ่ะดีใจละอ้าว
อ่ะ อ่ะ ไปแล้วค่ะ คนงอแงไปแล้วค่ะ
ป๊าป๊าจะไปทำงานแล้วนะ อ้าว
ติดให้ครบแล้ว
หนาวดีใจละ บ๊ายบายก่อนทีนี้ดีใจแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายจีก่อน
บ๊ายบายเลย ปวดมันยังจะกินยาอีกอยู่ เอาสลิงไปดูดกินยาอีก
จะได้กินอีกอยู่จะให้กินอีกอันหนึ่ง
น้องกินยา
น้องเก่งเลย
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเลยไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันกินหน้าครับ
อืม
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบายไอ้
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
กิน
สวัสดีครับ
อืม น้องไอรินมัวแต่กินไม่ทำเลยเนาะ
<laughs>
ไหนเมื่อเช้าเมื่อเช้ายุงกัดตรงไหน
อ่า
นี่เหรอนี่แดงๆนี่
อ่าอ่า
หายแล้ว
หายแล้ว
ยุงกัดเฉย
อืมยุงกัดเฉยๆเนาะ อืม
ไม่ใช่มดกัดจุงกัดเฉยๆ
ไม่ใช่เออยุงกัดเฉยๆก็เลยไม่เลือด
ก็เลยมีเลือด
อืม
เฮ้ยทำไมเอามาให้ไอรินดูน่ะ
ไอรินดูเฉยๆไอรินดูกินข้าวเฉยๆ
ๆ อ่าอ้ามคำสุดท้ายแล้วลูก